สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้เด็กๆ ฝึกผสมคำสระอะกันไปใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการผสมคำสระอานั่นเองค่ะดูบนกระดานของคุณครูเลยค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านผสมคำสระอา สระอาอยู่แบบเขียนแบบนี้นะคะ จะอยู่หลังพยัญชนะนั่นเองค่ะดูตัวแรกเลยพยัญชนะตัวอะไรคะกอไก่ใช่ไหมคะกอไก่ออกเสียงกอ สระอาเห็นไหมคะสระอาจะอยู่หลังพยัญชนะ คำแรกอ่านว่ากอ อากา เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะกอ อากา อีกรอบนะคะกอ อากาต่อไป ขา มีตัวอะไรบ้างเด็กๆมาดูเลยขอไข่สระอาอ่านว่าขออาขาเด็กๆอ่านตามเลยนะคะขออาขาต่อไปสระ อาเหมือนเดิมพยัญชนะตัวงองู งอ อางา งอ อางาต่อไปแถวที่สองนะคะพยัญชนะตัวตอเต่านั่นเองค่ะตอเต่าสระอาอ่านว่าตออาตา อีกรอบหนึ่งนะคะตออาตา ต่อไป คำว่านา มีตัวนอหนูสระอานั่นเองอ่านว่านออานา นออานาต่อไปคำว่า พา มีตัวพอพานแล้วก็สระอาอ่านว่าพออาพา อีกรอบหนึ่งนะคะพออาพา แถวสุดท้าย คำว่าลา มีตัวลอลิงสระอาอ่านว่าลออาลาลออาลาต่อไปคำว่าหา มีหอหีบสระอาอ่านว่าหออาหา หอ อาหา คำสุดท้ายคำว่า อา มีตัวอะไรบ้างคะตัวพยัญชนะตัวออาใช่ไหมคะสระอาจะอ่านว่าอ อา อา อีกรอบหนึ่งนะคะอ อา อาอาเด็กๆก็อ่านไปแล้วทีนี้เดี๋ยวมาฝึกอ่านทบทวนพร้อมกับคุณครูอีกหนึ่งรอบเลยคำแรกคำว่ากา อ่านว่ากอากา อีกรอบหนึ่งนะคะกอากา ต่อไป ขา ขอ อาขา ขอ อาขา ต่อไป งา งอ อางา งอ อางา ต่อไปคำว่าตา ตอ อาตา ตอ อาตา ต่อไปนะคะคำว่า นา นอ อา นา นอ อา นาต่อไป พา พอ อาพา พอ อาพา ต่อไปแถวที่3นะคะคำว่าลา ลอ อาลา ลอ อาลา ต่อไป คำว่าหา หอ อา หา หอ อาหา คำสุดท้ายคำว่า อา อ อา อา อ อา อา เมื่อเด็กๆฝึกอ่านเสร็จแล้วเด็กๆดูสิคะอย่าลืมฝึกออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะพยัญชนะเด็กๆก็ต้องฝึกออกเสียงให้ถูกแล้วก็สระเด็กๆก็ควรฝึกออกเสียงบ่อยๆนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะเล่มแบบฝึกหัดตัวเด็กนะคะแล้วเปิดไปหน้าที่17เลยค่ะ
วันนี้นะคะครูป๊อปก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์นั่นเองค่ะ ร่างกายของเด็กๆนะคะ ต้องการอาหารนะคะ เพื่อช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ เด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้อาหารหลัก5หมู่กันเลยค่ะ หมู่ที่1 โปรตีนนะคะ โปรตีนก็ได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ เช่น เนื้อหมู เนื้อปลา เนื้อไก่ แล้วก็มีนม มีไข่ แล้วก็มีถั่วเมล็ดต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ หมู่ที่2นะคะ หมู่ที่2 คาร์โบไฮเดรตก็ได้แก่ข้าว แป้ง น้ำตาล มัน เผือก เป็นต้นนะคะ ต่อไปหมู่ที่3 เกลือแร่ เกลือแร่ก็ได้แก่พืชผักชนิดต่างๆ เช่น ผักใบเขียวหรือผักชนิดต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ หมู่ที่4นะคะ วิตามิน วิตามินก็ได้แก่ผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ อย่างเช่นผลไม้ ส้ม แอปเปิ้ล มะละกอ กล้วยนะคะ เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 5 ก็ได้แก่ไขมัน ไขมันจากพืช ไขมันจากสัตว์นั่นเองค่ะ เด็กๆก็ต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเจริญเติบโตนะคะ ไม่ขาดอาหารหมู่ใดหมู่หนึ่งนะคะ ค่ะ ประเภทของอาหารนะคะ ก็มี 2 ประเภทนั่นเองค่ะ ประเภทที่ 1 อาหารประเภทอาหารคาว อาหารคาวก็เช่น อย่างเช่นข้าว ก๋วยเตี๋ยว โจ๊ก หรืออาหาร ที่ทำจาก ข้าวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่2นะคะ อาหารหวาน เช่น อาหารที่นิยมทานเล่นได้แก่ วุ้น ลูกชุบ บัวลอย ขนมหม้อแกง เป็นต้นค่ะ
ค่ะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 18 นี้นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับอาหารคาวหวานนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกต จากภาพแล้วก็คัดคำตามรอยปะและเขียนตัวเลข 1 ลงในช่องวงกลม ภาพที่เป็นอาหารคาวนะคะ ต่อไปเลข 2 นะคะ ลงในช่องวงกลมภาพที่เป็นอาหารหวาน เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันเลยค่ะ รูปแรกนะคะ รูปนี้เขาเป็นรูปอะไรคะ ข้าวผัดใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยปะเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ วุ้น เด็กๆก็เขียนตามรอยปะเช่นเดิมเลย ต่อไปอันนี้รูปอะไรคะเด็กๆ เด็กๆเคยกินกันไหมเอ่ย ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไป อันนี้คือลูกชุบนั่นเองค่ะ อันนี้คือ โจ๊กค่ะ โจ๊กใช่ไหมคะ ต่อไปอันสุดท้าย เด็กๆเคยกินกันไหมคะ อะไรนะ บัวลอยนั่นเองค่ะ บัวลอยก็จะมีเม็ดกลมๆอยู่ข้างในนะคะ ค่ะ อาหารคาว ดูสิคะ อาหารคาวจะมีอะไรบ้าง อาหารคาวก็จะมี ข้าวผัด แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็โจ๊กนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ใส่เลข 1 ลงไปในช่องวงกลมเลย อาหารหวานนะคะ อาหารหวานก็จะเป็นพวกขนมเป็นวุ้นต่างๆนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ใส่เลข 2 ลงไปเลย เมื่อเด็กๆทำหน้า 18 เสร็จแล้ว เด็กๆก็เปิดไปหน้าที่ 19 เลยจ้า หน้าที่ 19 นี้นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับน้ำผลไม้ดีมีประโยชน์นั่นเองค่ะ หน้า 19 นี้นะคะ เขาบอกว่าสนทนาเกี่ยวกับน้ำผลไม้ที่เคยดื่ม และสังเกตภาพผลไม้ แล้วระบายสีภาพน้ำผลไม้ที่สัมพันธ์กัน เขาให้เด็กๆระบายสีแก้วน้ำ นี้นะคะ ดูภาพก่อนเลย ภาพแรก ภาพแตงโม
เด็กๆเคยกินน้ำผลไม้แตงโมไหมคะ ถ้าเด็กๆเคยกินน้ำผลไม้แตงโม มีสีเป็นยังไงคะ สีอะไรเอ่ย ถ้าสีแดงค่ะเด็กๆก็ระบายสีแดงลงในแก้วน้ำนี้เลยต่อไปรูปที่2รูปผลไม้รูปอะไรคะ รูปส้มใช่ไหมคะ ส้ม ส้ม ผลไม้ส้ม เด็กๆเคยกินไหมคะ ถ้าเด็กๆเคยกิน น้ำส้ม น้ำส้มจะมีสีเป็นยังไงคะ สีส้มนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ระบายสีลงในแก้วให้สวยงามนะคะ รูปสุดท้ายรูปอะไรคะ สตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ สตรอเบอรี่เด็กๆเคยกินน้ำสตรอเบอรี่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเคยกินน้ำสตรอเบอรี่มีสีอะไรคะ สีแดงนั่นเอง เด็กๆก็ระบายสีลงไปเลยค่ะ การบ้านของคุณครูก็มี2หน้านั่นเองค่ะ หน้า 18 แล้วก็ 19 นะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูกันด้วยนะคะ